วัสดีค่ะ ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญหลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมูหมากลายเป็นคน ยามบุญหล่น คนระดับ ปรมาจารย์อย่างทนายวันชัยสอนสิริซึ่งเป็นคู่หู คู่ดูโอ จัดรายการคู่กับดรมาริกาและดรมาริกาก็ยังศรัทธาอาจารย์มากนะศรัทธาอาจารย์อยู่แล้วนะศรัทธาอาจารย์อยู่แล้วมากมาย แต่ว่า อย่างไรก็ตามส่วนประเด็นของการที่อาจารย์จะนะคะพูดเรื่องกฎหมาย โดยการให้ละเว้น ไว้ซึ่งนักโทษชายชั้น 14 นั้น ดรมาริกาไม่สามารถทำตามอาจารย์ได้ ดรมาริกาไม่สามารถที่จะเห็นด้วยกับอาจารย์ได้สรุปสั้นๆเพียงภายใน 2 นาทีเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันที่ 1 เมื่ออาจารย์วันชัยสอนสิริซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา และเป็นบุคคลซึ่งอาจารย์ ดรมาริกาเคารพมาก อาจารย์บอกว่าให้เว้นไว้ซึ่ง นักโทษชายชั้น 14 เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะปองดองกันไม่ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะกลับเข้ามาสู่ความสามัคคีในประเทศชาติไม่ได้ ประเทศชาติต้องไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นต้องลดวาลดศอก ดังนั้นกรณีของนักโทษชายชั้น 14 จะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องไปตามล่าหาตัว และขอให้เว้นไว้ เพราะเพื่อที่จะเข้าสู่หมวดความสามัคคีปลองดอง อันเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะการที่นักโทษชายชั้น 14 หนีออกไปนั้นเนี่ยอันเนื่องมาจากปฏิวัติปฏิวานู่นนี่นั่นต่างๆ ขณะเดียวกันอำนาจของคณะปฏิวัตินั้นล้นเหลือ เมื่ออำนาจคณะปฏิวัตินั้นล้นเหลือ ดังนั้นเนี่ยนะจึงมีการพิพากษา 1 2 3 4 5 โดยสรุปคำพูดเช่นนี้ ดิฉันมองว่ามันเป็นคำพูดของคนที่ ไม่รู้กฎหมายอ่ะ
อ๋อ
ทั้งที่เราเป็นทนายอ่ะ อันนี้เกินไปไหม <laughs> กูก็เกรงใจอาจารย์กู
แต่เราต้องพูดไงด็อกเตอร์เพราะว่า
เออ
มิฉะนั้นเนี่ยเราใครจะเอาบ้านเมืองหลักการมายึดล่ะถ้าไม่ใช่เราอ่ะ
เออ
อืม
เออ
อะไรยอมได้ก็ยอมอะไรไม่ยอมได้ก็ต้องพูดให้ชัดเจนแต่เราไม่ได้โกรธกันไง
เราไม่ได้โกรธกันน่ะ
อ่า
นะอ่ะโดยสรุปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอรีวิวหรือว่า recap อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า กรณีนักโทษชายชั้น 14 เขาทำผิดกฎหมาย เขาได้รับอภัยโทษไปแล้ว 7 ปีหรืออีก 1 ปี เขาต้องเข้าเรือนจำเขาต้องเข้าคุก กรณีของการไม่เข้าคุก แต่กลับไปนอนนอกคุกและ 120 วันทะลุเกินจากที่กฎหมายกำหนดในการรักษาตัวแต่รักษายังไม่หาย แต่ถ้าเกิดจะบอกว่ารักษายังไม่หายก็ไม่มีการแถลงข่าวว่าคืบหน้า จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่มีใครทราบ ขณะเดียวกันรักษาแล้วหายก็ไม่มีใครคืบหน้า เป็นตายร้ายดีก็ไม่มีการแถลงข่าวอัปเดตให้ทราบ
อืม
วันนี้มีการอภิปรายงบประมาณปรากฏมีคนแฉลบไปถึงนักโทษชายชั้น 14 อยู่ดีกินดีอย่างไรปรากฏว่าก็มีคนลุกขึ้นมาเป็นองครักษ์พิทักษ์นาย เป็นองครักษ์พิทักษ์นาย โดยสรุปเลยก็คือว่าข้อที่ 1 โดยสรุปเลยก็คือข้อที่หนึ่ง นะ โดยสรุปเลยก็คือข้อที่หนึ่ง
เราก็ยังยืนยันในความถูกต้องอยู่
เราก็ยังยืนยันในความถูกต้องประเทศต้องยึดหลักกฎหมายประเทศต้องยึดหลักธรรมาภิบาลประเทศต้องยึดหลักนะ กฎหมายที่คุ้มครองปกครองประเทศถ้าเกิดประเทศไม่ยึดหลักกฎหมายที่ปกครองและคุ้มครองประเทศแต่ประเทศเนี่ยยึดหลักในเรื่องของ วิชั่นของรัฐมนตรียุติธรรมแล้วถ้าเกิดรัฐมนตรียุติธรรมบางคนซึ่งอาจจะไม่ใช่คนนี้นะถ้าเกิดรัฐมนตรียุติธรรมบางคนเป็นคนที่ไม่ยึดกฎหมายเป็นคนที่ยึด นายใหญ่เป็นคนที่ไม่ยึดธรรมาภิบาลเป็นคนที่ไม่ยึดอะไรเลยก็เท่ากับว่ากรณีที่ประเทศนะไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ประชาชนไม่สามารถที่จะยึดหลักอะไรเพราะประชาชนไม่สามารถในการที่จะไปยึดหลักกูได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดประเทศไทยไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ใดๆให้เคารพไม่มีอยากมีเกณฑ์ใดๆที่จะให้มีการยึดหลัก มัวแต่ไปยึดหลักว่าวันนี้ทักษิณมาแล้วก็ให้ยึดหลักทักษิณวันนี้เศรษฐามาแล้วก็ให้ยึดหลักเศรษฐาวันนี้รัฐมนตรียุติธรรมว่าอย่างไรก็ให้ยึดหลักรัฐมนตรียุติธรรม ถ้าเช่นนั้นเนี่ยต่อไปรัฐมนตรียุติธรรมเปลี่ยนจากทวีสอดไส้เป็นคนอื่นเราก็ต้องยึดหลักรัฐมนตรีคนต่อไปเหรอ ก่อนหน้านี้ รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงยุติธรรมเป็นสุริยะจึงเป็นสมศักดิ์เทพสุทิน ทุกคนก็ต้องไปยึดหลักสมศักดิ์เทพสุทินแต่พอรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลกฎหมายเป็นพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเราก็ต้องไปยึดหลักพีรพันธ์เป็นเรื่องสรตะและถูกต้องอย่างนั้นเหรอและถ้าเกิดพีรพันธ์ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคุณจะยึดอะไรคุณจะยึดความถูกต้องหรือคุณจะยึดวีรพันธ์คุณจะยึดความถูกต้องหรือคุณจะยึดสมศักดิ์คุณจะยึดความถูกต้องหรือคุณจะยึดสุริยะ คุณจะยึดความถูกต้องหรือคุณจะยึดคุณหนูตุ้งติ้งคุณจะยึดความถูกต้องหรือคุณจะยึดเทวดา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถ ในการที่จะ ทำให้ประชาชนเนี่ยเคารพเชื่อถือในหลักนิติรัฐนิติธรรมได้ จบไปดังนั้นดร.มัลลิกาไม่เห็นด้วยกับใครก็ตาม หรือท่านใดก็ตาม ที่ยังวนลูปอยู่กับการที่ว่าเฮ้ยก้าวข้ามทักษิณเสียทีสิเราจะได้ปลองดองกัน ถ้าคุณท่องคำว่าปลองดองเช่นนั้นแล้วประชาชน8ล้านกว่าคนจะเอาส้นตีนมารวมกันกองกัน เมื่อปี 2556 ไปเพื่ออะไรประชาชนตายเมื่อปี 2556 สมัยที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ปกครองอยู่ประชาชนจะตายเพื่ออะไรถ้าเช่นนั้น ถ้าบอกว่าการปองดองกันคือการเอื้อทักษิณได้เช่นนั้นกฎหมายนิรโทษกรรมที่ลักหลับตอนตี 4ของปี 2556 มันก็ควรจะผ่านตั้งแต่วันนั้นแล้วจะเอาส้นตีนไปกองกัน8ล้านคนหาพระแสงขอหอกอะไรวันนั้นน้องขิงเอกรัฐมึงจะออกมาหาพระแสงอะไรวันนั้นสุเทพเทพสุบรรณมึงจะออกมาหาพระแสงอะไรถ้าเช่นนั้น เราจะออกมาหากันทำไม และ การออกมาของมวลชนที่นำโดยสุเทพวันนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องการออกมาโดยมีแกนนำชื่อเอกนัฏวันนั้นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องการออกมาที่มีแกนนำกปปส.วันนั้นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนั่นคือเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ส่วนใครทำผิดกฎหมายย่อยข้อใด ใครทำผิดกฎหมายจราจรก็ไปโดนค่าปรับจราจรใครทำผิดกฎหมายอาญาก็ไปติดคุกคดีอาญาใครทำผิดกฎหมายปิดสนามบินก็ไปติดคุกข้อหาปิดสนามบินใครทำผิดกฎหมายข้อหาปิดหน่วยเลือกตั้งเขาก็ติดคุกกันออกมาแล้วใครที่ทำผิดกฎหมายในการที่ไปทำลายสถานที่ราชการก็ไปติดคุก ทุกคนถูกชำระสะสางกันมาหมดแล้วแต่ทำไม คนอย่างนักโทษชายเทวดาชั้น14ถึง สามารถที่จะได้ดีกว่าคนอื่น และไม่ถูกชำระสะสาง โทษ1 ปีไม่ไปติด ได้อย่างไร ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องและกรณีทักษิณจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันยังไม่น่าเจ็บใจเท่ากับนักกฎหมาย แหกกติกานั้นเอง นักกฎหมายซึ่งเป็นผู้เขียนกฎหมาย เจตนาแหกกติกาโดยนำพาประชาชนให้สับสนนั่นก็คืออ้างว่า ไม่ต้องไปแตะทักษิณได้ไหม ไม่ต้องไปยุ่งกับนักโทษเทวดาชั้น14ได้ไหม ไม่ต้องไปตามล่าหาความจริงอะไรกับนักโทษชายชั้น14ได้ไหม เวลานี้ปี2567ไม่ใช่20ปีก่อนไม่ใช่17ปีก่อนไม่ใช่13ปีก่อน เลิกไปหาความกับนักโทษชายชั้น14เพราะนี่คือเวทีของการปองดอง ดูปากมอลลี่นะคะ ถ้าคุณจะทำเช่นนั้นคุณต้องไปออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งให้สำเร็จ ไม่ว่าคุณจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งปี66หรือปี56หรือปี67เมื่อใดก็ตามที่คุณออกกฎหมายมาบังคับใช้กับประชาชนว่าเขานิรโทษกรรมเหมาเข่งหมดแล้วนะ เลิกพูดดร.มาริกากูจะเลิก พูด เพราะอะไรเพราะกฎหมายเป็นสิ่งที่มาบังคับใช้ประชาชน เมื่อมีกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งบอกว่าให้เลิกพูดกูก็ต้องเลิกพูดแต่นี่ไม่ใช่ แต่นี่ไม่ใช่นี่ มีนักกฎหมายและมีอาจารย์และมีสวท่านใดสามารถบอกดร.มาริกาได้ ว่าข้อที่หนึ่ง กฎของกรมราชทัณฑ์มันใหญ่กว่ากฎกระทรวงยุติธรรมตรงไหน กฎของกรมราชทัณฑ์มันใหญ่กว่า กฎหมายอาญาตามคำพิพากษาของศาลตรงไหน กฎของกรมราชทัณฑ์มันใหญ่กว่าพระราชบัญญัติคดีอาญาตรงไหนกฎของกรมราชทัณฑ์มันใหญ่กว่าราชกิจจาตรงไหน ถ้าประเทศไทยไม่ยึดประกาศราชกิจจา ถ้าประเทศไทยไม่ยึด พระราชบัญญัติกฎหมายอาญาถ้าประเทศไทยไม่ยึดกฎหมายที่ใหญ่กว่าแล้วให้กูไปยึดอะไร ให้กูไปยึดคำทนายวันชัยก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ ให้ดร.มัลลิกาไปยึด คำของสวคนใดที่เราถูกใจก็ได้อย่างนั้นเหรอ และให้ประชาชน นอกเหนือจากดร.มัลลิกา คนทั้งปวงประชาชนทั้งหมดพลเมืองทั้งหลาย ไม่ต้องยึดหลักกฎหมายแต่ให้ไปยึดหลักของเทวดาชั้นใดก็ได้อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม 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 เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนต้อง เข้าใจก่อนว่าการที่ดร.มัลลิกาเข้ามาพูดเรื่องนี้หรือลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องของการที่จะไม่ปองดอง แต่การปองดองต้องอยู่บนพื้นฐาน ของการที่คนเคารพกฎหมาย ถ้าเกิดมี คนหนึ่งคนไม่เคารพกฎหมายแต่คน70ล้านคนต้องเคารพกฎหมายอันนี้ไม่ใช่เรื่องของการที่จะนำไปสู่ความปองดอง ถ้าเกิดมีคนหนึ่งตระกูลไม่เคารพกฎหมายแต่ให้คนไทยทั้งชาติไปเคารพกฎหมายอันนี้ก็ไม่ใช่หนทางแห่งการปองดอง ถ้าให้คนหนึ่งคนถูกละเว้นกฎหมายโดยที่ราชการ support ให้นายกรัฐมนตรี support ให้รัฐมนตรี support ให้อธิบดี support ให้ แต่ขณะเดียวกันมีคนอีกประมาณ 400,000 คนนั่งอยู่ในคุกนอนอยู่ในคุกยัดเยียดอยู่ในคุก เขาต้องไปเคารพกฎหมายอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง ความปรองดองจะเกิดได้อย่างไรในเมื่อ คนมันไร้มาตรฐาน ในเมื่อกติกามันสองมาตรฐาน เพราะฉะนั้นนักกฎหมายใดก็ตามสวท่านใดก็ตามไม่ใช่ลำพังเฉพาะสววันชัยไม่ใช่ลำพังเฉพาะทนายวันชัยที่เคารพของดร.มัลลิกาเท่านั้นแต่อยากจะกลับเรียนว่าท่านใดก็ตามที่คิดในลักษณะสองมาตรฐาน ท่านกลับไปคิดใหม่ ท่านใดที่คิดในลักษณะว่ากฎของกรมราชทัณฑ์มันใหญ่กว่า พระราชบัญญัติอาญาหรือใหญ่กว่าราชกิจจานุเบกษาคุณกลับไปคิดใหม่ ประเทศไทย ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ฉันใดก็ฉันนั้นประเทศไทยก็ไม่ใช่ของเทวดาคนใดคนหนึ่งเช่นกัน ใช่ค่ะประเทศไทยไม่ใช่ของพลเมืองไทยคนใดคนหนึ่งฉันใดก็ฉันนั้นประเทศไทยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลเดียวกันหมดแซ่อวยกฤษฎีกาหรือคณะกรรมการกฤษฎีกาที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล ได้มีการส่งเอกสารลับ ถึงมือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระบุบอกว่าการกู้ 600,000 ล้านบาทเพื่อเอามาแจกให้กับประชาชนนั้น สามารถทำได้หรือไม่จุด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  จุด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 สามารถทำได้หรือไม่จุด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 ทำได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะว่ายังไม่มีใครสามารถเปิดเอกสารนั้นฟังได้มันมีสำนักข่าวบางสำนักเอามาเปิดแต่ว่าฉันก็ไม่สามารถ
อืม เออ
confirm ได้ว่าไอ้ที่เปิดไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่กฤษฎีกาเนี่ย ให้คำปรึกษานายกรัฐมนตรีไปตามจริงแบบนั้นหรือเปล่า อันเนื่องมาจากว่าอะไรเขาปิดเป็นเอกสารลับ เอกสารลับแปลว่าถ้านายกไม่เปิดคนอื่นก็เปิดไม่ได้ ถ้ารัฐมนตรีคลังไม่เปิด คนอื่นก็เปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอกสารลับมันมีกฎหมาย PDPA ดังนั้นดรมัลลิกาไม่สามารถเอาเอกสารลับมาอ่านให้ฟังได้ แต่ถามว่าดรมัลลิกาเห็นเอกสารลับนั้นแล้วหรือยัง ยังไม่เห็น